สวัสดีครับ มื้อนี้ตาแก้วสิพามาเบิ่ง พามาเล่นนำพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ลาวก็เป็นผู้เฒ่าในบ้านในเมืองนี่ล่ะ ในบ้านผมนี่ล่ะ ลาวก็ 80 กว่าแล้วครับ มาฟังลาวเว้าเรื่องเก่าๆ ชีวิตของลาวที่ลาว ประสบการณ์ชีวิตลาวอิหยังลาวนะ ผมก็มักฟังผู้เฒ่าเว้าเนาะ เฒ่าเพิ่นเว้าหยัง เพิ่นเว้าหยังผมก็ฟัง ก็มีความม่วนไปอย่างหนึ่งคือกัน ลาวก็อยู่ท่งอยู่ท่าครับ ลาวก็ ลาวมักนอนอยู่นา เฝ้างัวเฝ้าหยังลาวล่ะ บ้านลาวก็พุ้นล่ะ อยู่บ้านทางบ้านโสกแมวพุ้นล่ะ ไกล นาลาวอยู่ใกล้กับบ้านผม ลาว ผมเลยมานอนอยู่นี่ ผมเลยมาเล่นนำลาว ให้ลาวเว้าเรื่องเก่าๆ สู่ฟัง ชีวิตของลาวนะ ก็ผู้เฒ่าเฒ่าๆ คู่มื้อนี้ก็หายากอะครับ ก็ผมหายตายจากคือว่าล่ะครับ ผมก็มาฟังลาวเว้า โอ้ย ชีวิตแต่กี้ก็เป็นแนวนี้เนาะ แต่ก่อนผมก็ใกล้ 60 มาละ แต่ลาวก็แฮ่งอายุหลายไปกว่าผมอะ ให้ลาวเว้าสู่ฟัง ครับ ฟังลาวเบิ่งครับ ก็ม่วนไปอีกแบบครับ ลาวเว้าภาษาผู้ไทย <laughs> ผมฟังออกอยู่ดอกผู้ไทย แต่ว่าผมเว้าบ่เป็น ไปฟังลาวเว้าเบิ่งครับ ไปครับ ฟังเบิ่ง
แล้วก็ยามมื้อแลงก็ขอข้าวปั้นแหละ โอ้ มันบ่มีบ่อนซื้อบ่อนขายเด้
แต่กี้แต่ก่อนนี่จะเป็นนายฮ้อยบ่
เออ ก็เป็นอยู่ เฮ็ดอยู่
มึงเฮ็ดอยู่
ขายอยู่ เอางัวไปเทื่อละ 100 กว่าโต 200 โต
ไปขายไสละบาดนี่ ไปขายเมืองไทยพุ้น
บ่ ร้อยเอ็ด
โอ้ ไปขายร้อยเอ็ด
นี่ลัดบ้าน ลัดบ้านงิ้วไปใส่ ลงไปใส่บ้านคำไก่ต่อวังนอง เอาะใส่บ้านภูเขาทอง โอ้ กิ่งเหล่าเมย
โอ้ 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 จักอยู่ จักอยู่ แถวๆ วัน
เออ
จักอยู่
ทางไปนะ ไปนะก็ ไปนอนแถวบ้าน ไปนอนบ้านวังนองหั่นคืนหนึ่ง ตื่นมาก็ข้ามภูไป
บ้านวังนองอยู่ทางกาฬสินธุ์นั่น
เออ
รู้จักอยู่ รู้จักอยู่
บ้านนี้ก็ข้ามภูไปใส่บ้านภูเขาทอง กิ่งเหล่าเมย ตกเขตร้อยเอ็ดแหละมันเนี่ย
ไปอัน
กิ่งเหล่าเมย อำเภอโพนทองอะ
เออ
ไปออกจากกิ่งเหล่าเมยก็ไปอำเภอโพนทอง นอนไปขายไป
โอ้ ซื้อ
ข้อยรู้จักหมดเลยแถวนั้นน่ะ บ้านก็จอกกระแจก ไปนอนแล้วก็ขาย
จะซื้อไปนำบ่
บ่ ซื้อไปแต่พี้
โอ้ ขาย
ไปขายพุ้น ขายแล้วก็หมดแล้วก็มา ไปเทื่อละ 10 คืน ทางเทื่อก็ 20 คืน
โอ้
หมด เงินน่ะก็ มันได้หลายแน่ก็เข้าเมือง ไปตีตั๋ว มื้อหนึ่ง 20 บาท
ตีตั๋วแนวใด
ตีตั๋วเงินน่ะ
เป็นตั๋ว
เออ
โอ้
ไปซื้อเอาตั๋วมัน ซื้อเอาตั๋ว บาดนี้พอเฮาได้ตั๋วมันแล้วนะ มาอยู่เขตเฮานี่ก็ ว่าแต่สาขาออมสินเบิกในไสก็ได้ไปยื่นตั๋วนะก็เอาล่ะ
โอ้ โอ้
บ่ได้ถือเงิน ว่าง่ายๆ ก็บ่ได้ถือหลายเงินนะ
มันเป็นจังซี่เนาะ แต่กี้
คือว่าบ่ไว้ใจหมู่ก็ปานนี้ หมู่ก็หมู่ไทร้อยเอ็ดพุ้นละ มาซื้อนำกัน ไปขายนำกัน ก็ไปพะเมี้ยนเก็บไว้เป็นทุนไผทุนมัน กำไรมันก็จั่งจ่งไว้แบ่งกันเลยบัดนี้
แต่ก่อนเนี่ยเขตบ้านเฮา เขตลงไปนี่เป็นดงบ่
เออ เป็นป่าส่วนหลาย
คนก็บ่หลาย
บ้านเมืองก็บ่นั้น งัวควายก็ปล่อย ปะ หมูก็ปล่อย มันไปได้ลูก หมูนะ มันม่านแล้วมันก็ไปได้ลูก เท่ามันพาลูกออกมาพุ้นแหละ สองสามมื้อ
โอ้ ปล่อยไว้นะ ปล่อย
มันพาลูกออกมาก็เหลือเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ งัวควายคือกัน ปะไปยามแล้ง ตัวใดนำหลัง ตัวใดก็แม่นอุตัวนั้นแหละ
โอ้
คันตายแล้วบ่มีก็อุมันตายแหละ
โบราณเนาะ โอ้ สมัยนั้น คันแม่นก็สิแม่นรัชกาลที่ 8 พุ้นเลย คือคันแม่นพระเจ้าอยู่หัวเนาะ สมัยนี้
พอเขาปันแล้วก็ปันกันได้เงินกำไร ผัดหาเลาะซื้ออีก
เฮ็ดคือเก่า มันก็เฮ็ด
งัวก็บ่แพงได้แต่เก่านะ
จักบาทละวะ
<coughs> งัวกี้งัวไทยนะ ข้อยซื้อตำอิดนะรายละพัน โตละพัน
โตละ 1,000 บาท
โตน้อยนะบ่ได้นับ เกิดใหม่นะบ่ได้นับ
เออ
นับตั้งแต่โตใหญ่ โตปีหนึ่งขึ้นไป เนาะ ตั้งผู้ก็พัน มี 30 โตก็ 30 พันล่ะ
โอ้ 30,000 โอ้ 30,000 ก็บ่เป็นน้อยเนาะ ซื้อไว้ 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 บ่รู้จั่งใด
งัวมือแดงในบ้านนี้งัวแห่เด้
ฮะ
จับได้ตัวเดียวสองตัวเท่านั้นได้ ไล่โอบเอา
โอ้
บ้านนี้เฮาไล่ไปขายนะก็คอยของไป ของเฮยเสื้อ เฮยคอยของเฮยเสื้อไว้ก็ ไปเรื่อยๆ ขายไป บ่แม่นนะงัวหูงัวนั้นนะ
งัวดื้องัวแห่ไปเลยติ
ผู้สาวตอมแซวๆ แล้วข้อยเป็นคนหนุ่ม คนน้อย คนอายุน้อยกว่าหมู่ บ่โอน
โอ้ คือเป็นตะกี้เนาะ
บ่โอน คิดว่าไปค้าไปขาย
คือซาเตือ
มันตะกี้แสนงว่ะ
โอ้ แม่น แม่นว่ะ
บ่อน เขาเว้าเยาะเว้าหยังก็ โอ้ย หมู่นายฮ้อยผัดอยากเว้าลิ้นเนาะ
เออ เว้าหยอกนี่เด้
เออ เพิ่นนี่การแต่หาเงิน ลืมฮอดเอาเมียว่าซั่น
เออ เขาเว้า
เออ ลืมฮอดเอาเมีย การแต่หาเงินนายฮ้อยเพิ่นนี่เนาะ
เออ
เขาก็ว่าเว้าให้แน่เด้อล่ะ ห่อข้าวห่อแจ่วมาฝากล่ะ โอ้ ย้านเป็นบาปเป็นกรรมพ่อใหญ่เอ้ยว่ะ บอกเขาโลดว่าข้อยลูกสองแล้วว่ะ
โอ้
ลูกได้สองคนตอนนั้นนะ
เออ โอ้ ได้แล้ว แต่ว่าเขาหยอก มันยังหนุ่มกว่าหมู่ เออ
เขาเอาอีหลีได้ คันเจ้ากล้าเอาเขา ของเจ้ามีเงินเนาะ
โอ้
เงินแต่เก่ามันล่ะ เงินหมื่นเงินแสนมันละเป็นราคา แต่งัวควายตัวละ 700-800 ตัวละพันเนาะ ซื้องัวเทื่อละ 200 กว่าตัว
โอ้
ตัวละพันกว่านั่นแหละ
ไล่ไปทั้งร้อยเอ็ดนั่น
ไหลไปนอนไป บ้านนี้ไป คือบ้านนี้ แถวบ้านกะเหลืองหนองแคนแถวนี้ เจ้ามีงัวเถิก เจ้าอยากเปลี่ยนงัวแม่ อยากได้งัวแม่ ข้อยก็เอา แต่ข้อยต้องอ่านกินเจ้าได้
ต้องอ่านกิน ต้องกิน
เออ คืองัวข้อยนี่ประมาณขายได้ 2,000 จังซี้ ของเจ้าต้องให้ได้ขายได้ 2,500 หรือ 3,000 ข้อยจั่งเอา
โอ้
คันของเจ้าสิขาน้อยกว่าของข้อยนั่น ข้อยบ่เอาแล้ว
โอ้ โอ้ นึกว่าได้ห้อยเนาะ ก็มันต้องเอาสูงขึ้นล่ะ
เออ ข้อยต้องอ่านกินเจ้า แต่ว่าเจ้าอยากได้ตัวใดเด้อ เอางัวข้อย
โอ้
ข้อยมีงัวเถิกนี่ เอา สิให้ตัวใด เอาเลย เอาเบิ่งเอา คันเจ้าอยากได้ตัวดีนะ เจ้าก็ได้ตื้มเงิน
โอ้
500 บ่ 1,000 เจ้าอยากได้ตัวใหญ่กว่าของเจ้า
เออ เออ เติมแค่ 500 แต่งัวใหญ่ขึ้นก็เอาได้เนาะ
เออ <coughs> แม่ม่าน <coughs> เจ้าอยากได้แม่ม่านก็เลือกเอา ของแนวงัวขายเนาะ งัวเฮาเอาไปขาย เฮาบ่ได้เกี่ยงอยู่แล้ว เฮาอ่านหาแต่ตาได้เท่านั้น ผมบ่ได้เว้าว่าตัวนั้นตัวนี้
หาเอา
สิแพงตัวนั้นตัวนี้ ตัวดีเฮาก็ขายแพง ตัวบ่ดีปานใดเฮาก็ขายถูก
<laughs>
หางกิดหางก้อม ลูกคางสุดคางชิด ข้อยซื้อหมด
เออ
อ่านเนื้อได้สะ ไปฮอดเขาก็ฆ่า ตัวมันขี้ร้ายกับเขาก็ฆ่ากิน ตัวงามเขาก็เลี้ยง
เนาะ
ได้ ข้อยมาอยู่นำเมียน่ะ มาอยู่นำพ่อเฒ่าแม่เฒ่าน่ะ 8 ปี ข้อยซื้อนานี่ได้
นานี่ นาท่งนี่ โอ้
8 ปี
จักบาทเลยจะซื้อตะกี้
ซื้อ 60,000
โอ้
60,000 มันเป็นนาสองเจ้า หมอหนึ่งน่ะซื้อ 60,000 หมอหนึ่งน่ะซื้อ 10,000 เป็น 70,000 มาในของหมออ่อนนี่ต่างหาก มาซื้อใหม่ของหมออ่อน
เออ
400,000 อันนี้มันอยู่นำกันนะ เพิ่น
เออ อันนี้ใหม่ดอกนี่ ข้อยมาอยู่บ้านนี่ 20 ปีข้อยเห็นนาเจ้าอยู่นี่
เอ้า ก็มานำหลังข้อยหมดเลยเนาะ อันซุมนิคมนี่ นิคมในก็มานำหลังข้อยคือกันน่ะ ข้อยมาอยู่นี่ก่อน
โอ้ 60,000 ตะกี้ คันแม่นคุมื้อแม่น 6 ล้านพุ้นบ่
โย่ เงิน 60,000 แต่เก่าเนาะ มัน
เขาว่ามัน 6 ล้านแล้ว แต่บ่ต่ำกว่า 6 ล้าน เออ
มันก็บ่ธรรมดาแล้ว
ขนาดนี้ นี่ยัง 400,000 เนาะ นี่คันซ้ำนี่ โอ้ อย่าว่าเถอะ
มัน
ตั้งแต่ 20 ปีที่แล้วพุ้น โอ้
ขายงัวขายเฮือนใส่
30 ปีที่แล้ว
เงินเก็บไว้ ข้อยนั่นเป็นคนถิ่นอื่นเนาะ บ้านในบ้านเมืองข้อยน่ะผัดค้าขาย ข้อยก็ไปนำลุงนำหยัง ฮู้จักซื้อ ฮู้จักขาย ซื้อขายเป็น งัวควายไผอยากขายก็มาหาข้อย ข้อยก็ไปเบิ่งเอามาไว้ บ้านนี้ผู้อยากซื้อก็มาทางนคร ก็มาหาข้อย มากินข้าว เมียข้อยก็นึ่งข้าวสู่กิน ข้อยก็ไปหามาให้เลย ได้ จังว่าข้อยมาอยู่ 8 ปี ข้อยซื้อนาได้
โอ้ 8 ปี
เป็นของกูเจ้า
แสดงว่าหาเงินเก่ง เป็นนายฮ้อย เป็นอันนี้เนาะ
เขาของบ้านมาลอดซอดแซดเอาและเงินน่ะ คือเจ้าจะขาย ข้อยก็ไปต่อไว้เลย เท่าใดพ่อใหญ่ พ่อเฒ่า คันว่าพ่อเฒ่าก็เลย คันว่าฮ้ายว่าลุง ลุง ต่อรองเจ้าไว้เท่านั้นล่ะ สิขายเฮ้ย คันใดเท่านั้นล่ะขาย ตัวมีหมู่มากก็มาเบิ่งโลด ไปเว้าขายเอาอยู่ท่งนาพุ้นมานะ เขาปล่อยเอาท่งนาก็พาไปเบิ่ง พานายฮ้อยไปเบิ่ง ไปเบิ่งเว้าขายเอา ขายซะก่อนจึงเอาเงินไปให้เขา
โอ้ย ทำจับเสือมือเฝ้าว่านี้
เออ ไปเหยียบขายเอา
ให้เหยียบเสือกขายเอา
เขาก็พอใจได้
เออ
คือเฮาก็มีความซื่อสัตย์
เออ
คือซื้อก็ต้องเป็นซื้อ แลกก็ต้องเป็นแลก ขอก็ต้องเป็นขอ ใช่ปะ เฮาก็ต้องมีความซื่อสัตย์
เฮ็ดหยัง
เฮาต้องมีคุณธรรม
เออ
ข้อยสิถือขนาดใด เรื่องคุณธรรม ข้อยสิบ่เฮ็ดจอกลอกจากแรกแล้วบ่เฮ็ดไปทั่ว
โอ้ แม่นอยู่ อีหยังคันซื่อสัตย์มันก็อันนี้คือว่าล่ะ คันอันคุณธรรมซื่อสัตย์ดีมันก็มีผู้มาหาผู้บ่นี่ นั่นเด้ เฒ่านั้นเด้
หมู่มานั่น ฮู้จักกันแน่ เพราะบ่นึงบันไดนี่ เขาก็อ่านเฮาออกได้ โยนให้โลดเงินน่ะ มาแต่ทางนครพุ้น อ่ะ มึงไปเอามา กูมื้ออื่นกูจะเอารถมาเอา
ลางเทื่อเขาเจ้าก็ฮู้จักซื่อผู้นั้น บ่ หมอนั่นเด้อ พบได้เขาว่านั่นเด้
เออ
ผู้นั้น โอ้ย บ่ต้องห่วง
บ้านนี้เขตนี้น่ะ ข้อยอยู่ครองแชมป์เลย ไผอยากขาย บ้านนี้แขะสิบ่กล้าเข้าได้แขะ ว่าง่ายๆ บ้านเมืองฮ้อนเด้ มันมีคอมมิวนิสต์เด้ เจ้าสิไปป้วนเปี้ยนหลาย เจ้าก็ย้านแหละ แล้วก็มานอนท่าอยู่เฮือนข้อยนั่นแหละ
เออ แม่นอยู่ แม่นอยู่
คันข้อยพาไปจั่งได้เด้อ ข้อยบ่พาไปก็ไปบ่ได้เด้อ
เออ ไปหา โอ้ย ถิ่นเขาเด้ ถิ่นเขาเด้ <laughs> แต่ก่อน
ข้อยก็เหยียบกินเอา เหยียบกินเอาเลยเนาะ
แต่กี้แฮ่งบ้านเมืองเนาะ
เออ
บ้านเมืองบ่คือคุมื้อนี้
เงินห่อไว้ ห่อไว้แล้วให้เมียน ให้เมียเมี้ยนไว้ เมี้ยนไว้เหรอ ใส่อันกระต่าผ้าอ้อมขี้ลูกอันแล้ว เงิน
<laughs>
เมี้ยนไว้ เมี้ยนไว้
เออ
พกไว้ พกไว้เลย เก็บมา หามาได้ก็พกไว้ เมี้ยนไว้เลย
สมัยตะกี้เนาะ โอ้
ซื้อนาได้นี่ได้ ก็เอาะเฮ็ดผู้เดียวเลย เอาะเฮ็ด เอาะมาจากพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเลยล่ะ มาเฮ็ดเป็นของ มาเฮ็ดของผู้เจ้า ว่าจั่งซี้ซะ มาสับ มาสาว มา อันนั้น เจ้ามันมาเป็น มาแทนสิทธิ์เขาเจ้าเนาะ บ่แม่นมาเป็นผู้แรก
มาแทนสิทธิ์เขา
เจ้ามาแทนสิทธิ์เขา เจ้าเป็นสิทธิ์สำรอง
เขามาเป็น 10 ปีแล้ว คือเขามาก่อนข่อยเป็นบ่ต่ำกว่า 10 ปีละ ถือว่าข่อยมา
ตาเตียงนี่ก็มาสำรอง มาแทนสิทธิ์เขา
เออ ตาเตียงกับข่อยนี่มาพร้อมๆ กัน ลาวมาก่อนข่อยปีหนึ่ง แต่ว่าหากจับสลากพร้อมกันอยู่ แต่ว่าลาวมาก่อน
คือหมอผู้มาอยู่นั่น ก่อนนั่น ว่าสิมา
มาขายว่ะ
จองแล้วล่ะสิขายเอาแล้วสิเมือนะ มันขายบ่ได้ บาดมาอยู่ก็มาอยู่บ่ได้ ก็เลยได้ถิ่มปะ เตียงมา คนกาฬสินธุ์มาก่อน
เออ คนกาฬสินธุ์ รู้จัก
มาอยู่ล็อกนี่นะ พ่อบักแหลวเขาเอิ้น
เออ อยู่บ้านอีหยังเนาะ
เป็นคนมี อยู่บ้านอยู่เมืองเลยครับ ว่าสมัครเอาดิน ว่าสิเอามา ว่าสิเอาขาย มันขายบ่ได้ก็เลยถอนตัวเมือซื่อๆ
หามูลมั่งทั้งพุ่นก็มีหลายอยู่ว่าซั่น บ้านทั้งบ้านพ่อบูอยู่ตัวใกล้กัน แถวบ้านอีหยังข่อยจำบ่ได้ซะ
ควายน้อยตายบ่ ควายเฒ่าล้ม คันเขาบ่คั่วกินก็แม่นของข้อยแล้ว
บ่
เขาก็มาบอกข้อยเลย ข้อยซื้อได้แล้วก็ไปนำเอาหมู่บ้านตองธาตุพุ้นแหล้ว มาเอา ขายเอาแล้วได้ 400 500 200-300 ก็หลายได้เงินแต่เก่านะ
เนาะ โอ้ย ก็หลายนะ
ค่ารถไปธาตุนั่น 5 บาทเนาะ ไปกลับ 10 บาท เอาเงิน 500 ให้เมียไปซื้อของนั่น หาบมาพุ้น ซื้อผ้าซื้อแพรซื้อสิ่งซื้อของ อ่ะ เอา 500 ไปเมือง
เอาหมากน้ำเต้าเจ้าสิแช่น้ำหรือเจ้าสิปล่อยให้มันแห้งนี่
ข้อยสิแช่ให้มันลอก มันจะงาม ลงสระไว้แล้วก็ลอก มันก็ลอก มันก็งาม ก็เกลี้ยงแหละ ขี้กะมันก็หลุดออกโลดแหละ แช่น้ำแล้วมันสิหลุดออก
แช่บ่ถึงสองนี่บ่